ข่าวเรื่องการปรับครม.คุณอนุทินยืนยันยังไม่มีการพูดคุยใดๆและถ้ามีการถามมาพรรคภูมิใจไทยก็จะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรซึ่งคุยกันเบื้องต้นในพรรคแล้วรัฐมนตรีก็ยังทำงานได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงในกำกับดูแลของพรรคภูมิใจไทยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรและย้อนกลับไปเลยนะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมีการกดดันมาแบบนี้เท่ากับภูมิใจไทยจะไม่ยอมแลกใช่ไหมคุณอนุทินย้ำไม่เกี่ยวกับยอมหรือไม่ยอมเพราะนี่คือข้อตกลงที่พรรคภูมิใจไทยไม่ใช่อยู่ดีๆเดินไปขอร่วมรัฐบาลแต่ภูมิใจไทยมาตามคำเชิญของพรรคเพื่อไทยจำได้ไหมที่ไปกินช็อกมิ้นท์ด้วยกันครับ
รูปแบบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ตรงนี้มันไม่ใช่ว่า เป็นของใครนะครับมันเป็นข้อตกลง แล้วก็เป็นรัฐบาลผสมนะครับแล้วก็ทุกคนก็ทำงานได้อย่างอย่างเต็มที่ที่มีข่าวบอกคนนี้ ทำงาน ดีหรือไม่ดีเนี่ย เบื้องต้นน่ะ ทางหัวหน้าพรรคก็จะประเมินประเมินแล้วก็กราบเรียนรายงานท่านนายกรัฐมนตรีมันไม่เกี่ยวกับยอมหรือไม่ยอมมันเป็นข้อตกลง พรรคภูมิใจไทยอยู่ดีๆไม่ได้เดินไปขอร่วมรัฐบาลนะอย่าลืมนะว่าเรามาตามคำเชิญของพรรคเพื่อไทย จำได้ไหมตอนที่ไป อะไรไปกินช็อกมิ้นท์น่ะ นะฮะเราก็ไป เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเชิญมา เกือบจะออกจากตึกไม่ได้ด้วยซ้ำ มี ใครน้องๆที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะมาปิดล้อมแล้วก็ กดดันน่าดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวต่อสู้ทำงานตอบสนอง นายกรัฐมนตรีมาแล้วสองคนโดยเฉพาะยิ่งนายกรัฐมนตรีท่านปัจจุบันเนี่ย พรรคภูมิใจไทยมีความเต็มใจ ยินดีแล้วก็อยากจะสนับสนุนให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในความเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนี้ให้สูงสุดนะครับ